ใครอะ
ไอ้เล้ง เอา เด็กที่บ้าน
คนที่ย้ายกลับมาใช่ไหม ให้ฉัน
ไม่ต้อง ไอ้นี่มันหัวอ่อน เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันไปก่อนนะ ไอ้เล้ง เมื่อกี้แกเห็นอะไรบ้าง เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องฉันเพิ่งมาจากต่างจังหวัด
ครับ
แล้วถ้าแกไม่อยากให้ฉันเสียหาย ก็อย่าเอาเรื่องนี้ไปพูด แต่ถ้าเรื่องนี้คนอื่นรู้ แกกับฉัน มีเรื่องแน่
ครับ
พี่เล้ง พี่คิดเรื่องพี่เพชรอยู่เหรอ
อืม
เออพี่ วันนี้ฉันเห็นป้าอิ่มทำตัวลับๆล่อๆที่ตลาด ฉันว่าต้องทำอะไรสักอย่างแน่เลยเสียดายฉันตามไปไม่ทัน
อืมดีแล้วแหละ ถ้าเขารู้เขาเนี่ยเขาว่าจะเล่นงานเราก็ได้ ต่างคนต่างอยู่ดีแล้ว
สาธุ พี่เล้งเป็นพ่อพระเกินไปปะเนี่ย รู้จักคำว่าตาต่อตาฟันต่อฟันไหม พวกนั้นทำดีด้วยเท่าไหร่อ่ะ ก็ไม่เห็นหัวพวกเราหรอก
BUGABOOINTER